วันนี้ดิฉันและลุงไพฑูรย์ธัญกิจ ชาวตำบลท่าโพ อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี นำแหออกไปหาปลากันค่ะ แหเป็นอุปกรณ์หาปลาที่ชาวบ้านนิยมนำไปหาปลาตามแหล่งน้ำธรรมชาติ เพราะการทอดแหได้ผลเร็วและสะดวก แหจึงมีหลายขนาด หลายชนิด ขึ้นอยู่กับแหล่งน้ำที่เราจะไปหาปลาค่ะ วันนี้ลุงไพฑูรย์ใช้แหตาขนาดไม่ใหญ่มาก และไม่ต้องใช้เชือกผูก เพราะแหล่งน้ำที่เราจะไปหาปลาไม่ลึกมากค่ะ
ไอ้ที่เขาผูกเชือกอะคือว่าน้ำลึกเวลาหว่านไปปั๊บตัวที่ผูกเชือกกระทุ่นมันจะลอยใช่ไหม แล้วเวลาเราหว่านเสร็จแล้วเราก็นั่ง ว่าอ๋อได้ได้เห็นทุ่นว่าเออแหอยู่ตรงนี้ ต้องดำตามเชือกไปเลย นั่นเจอแหพอดีไอ้นี้เขาใช้แต่เฉพาะน้ำลึกน้ำนี้เขาไม่ใช้หรอก
จุดที่จะเหวี่ยงแหจับปลาให้ดูจุดที่มีปลาขึ้น และใช้แหเหวี่ยง จากนั้นลุงไพฑูรย์จะลงไปเหยียบย่ำปากแหให้ติดกับพื้นดิน เพื่อไม่ให้ปลาออก ทิ้งไว้สักพัก สังเกตว่ามีฟองขึ้นบนผิวน้ำ แสดงว่ามีปลาติดแห แล้วจึงค่อยๆดึงแหขึ้นช้าๆ ซึ่งเป็นการหาปลาแบบภูมิปัญญาพื้นบ้านดั้งเดิมแบบไทยๆ ที่ยังคงมีให้เห็นในหลายพื้นที่ค่ะ
อ้าวเราก็วิ่งพอเหวี่ยงเสร็จปั๊บเราก็นั่งมาดู ถ้าปลาสังเกตถ้าติดแหแล้วมันมันจะมีเม็ดไหมล่ะ เม็ดมันจะพลังพังพังวิ่งได้แหนะอันเนี้ยมันจะเป็นเม็ดเดือดปุ๊บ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 อย่างที่เคยเห็นที่เนี้ย อันเนี้ยเราก็นั่งดู ให้มัน ให้มันวิ่งให้เหนื่อยแล้วก็พอเห็นเม็ดไม่มีแล้ว มันจะอ่อนและเหนื่อยอ่ะพอเหนื่อยปั๊บ เราก็ดำ จับได้เลย ไปจับ แล้วก็ไปใส่กระชัง อันนี้อย่างนั้นเนี่ย ไอ้นั้นคือว่ากระทุ่ม คือว่าลาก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 ไอ้นี้นะ ลากจอม ทำแหบานแหรวมปลามันจะทุรนทุรายหาที่ออกใช่ไหมล่ะเราก็กระทุ่มให้น้ำไหลมันก็ตามมามาอันนี้พอมาเราก็จะว่านปั๊บ ใส่แหรวบ แล้วก็กระทุ่มต่อมันมาแล้วก็กระทุ่มรวบใส่อยู่อย่างเงี้ยอันเนี้ยตามหลักโบราณเขา
ปลาที่ทอดแหได้ ส่วนใหญ่เป็นปลาสวาย ปลาเทโพ และปลาสลิด ส่วนปลาแรดหาได้น้อยลง เพราะปลาแรดมักอยู่ในแหล่งน้ำนิ่ง กินพืช และสัตว์เป็นอาหาร ซึ่งปัจจุบันหายากมากขึ้นค่ะ ปลาแรดเป็นปลาที่มีความสามารถพิเศษคือ มันสามารถคูบอากาศจากผิวน้ำได้โดยตรง เนื่องจากมีอวัยวะที่อยู่ในช่วงเหงือก ช่วยในการหายใจ และยังเก็บความชื้นไว้ได้เมื่อถูกจับพ้นน้ำค่ะ เราใช้เวลาทอดแหเกือบหนึ่งชั่วโมง ได้ปลามาหลายชนิด โดยเฉพาะปลาแรด ดิฉันจึงนำไปให้พี่สมจิตทิพย์สิริ ชาวตำบลท่าโพ ลงมือทำฉู่ฉี่ปลาแรดแบบโบราณ เริ่มจากนำปลาแรดมาขอดเกล็ดออก ผ่าท้อง ตั้งห่างกันพอสมควร แล้วล้างน้ำให้สะอาดค่ะ
พอเราได้ปลาแรดมาแล้วนะคะ เราก็นำไปทอด พอทอดเหลืองสุกดีแล้ว เราก็นำไปวางที่จานนะคะ พอพอเสร็จปุ๊บเราก็เตรียมน้ำมันพืชเตรียมเครื่องปรุงที่เอ่อจะมาราดปลานี่เลยนะคะ ก็ใส่พริกแกง พริกแกงคั่วให้เหลือง พอเหลืองเสร็จเราก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลเสร็จเราก็ใส่น้ำซุป น้ำซุปเสร็จเราก็ใส่ไอ้มะพร้าวที่เราขูดคั่วไว้เหลืองๆแล้วนะคะโรยให้เสร็จ พอปรุงเสร็จรสชาติจะออกมาดีแล้ว เราก็นำมาราดที่ตัวปลาที่เราทอดไว้นะคะ ราดเสร็จปุ๊บเราก็โรยด้วยใบใบมะกรูดที่เราซอยไว้อะค่ะ พอซอยเอ่อพอโรยเสร็จเราก็ใส่ เอ่อพริกตกแต่งให้สวยงามค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วลองชิมได้เลยค่ะ อร่อยค่ะ
เครื่องปรุงของแกงฉู่ฉี่โบราณ คล้ายกับแกงคั่วหรือแกงเผ็ดทั่วไป เอกลักษณ์และจุดเด่นของส่วนผสมแกงฉู่ฉี่สมัยก่อน คือชาวบ้านจะโขลกมะพร้าวขูดปนกับเครื่องแกง หรือใส่คลุกเคล้ากับเครื่องแกง เพื่อทำให้น้ำแกงข้น แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนมาใช้กะทิธัญพืชแทนค่ะ